Easy go.
ท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ผม moss ซ่ามีครับ เรามาอยู่ในเกม War Robot อ่ะผมจะให้ดูเพื่อนผมเลยนะครับ มีคนบอกว่าให้ไปดูเพื่อนพี่หน่อยสิ ไปดูหน่อย เออแบตใกล้จะหมดแล้ว ไอชิบหาย เอิมเพื่อนน่ะก็ เราจะโหลดแบบเกมนี้มันช้ามาก ผมแบตหมดผมจะได้ไหมเนี่ย โอเค เนี่ยเลเวลยี่สิบเก้าเนี่ย ผมมีเพื่อนคนเดียวน่ะ เขาชื่อว่าเขาอยู่แรงดี มาไม่การเสียเวลาผมจะรีบไปเล่นเลยแล้วกันแบตมันจะหมดละ เอิมเล่น หาเพื่อนด่วน นี่นี่ก็คือหุ่นยนต์ต่างๆหุ่นยนต์เอ่ออะไรวะเนี่ย แล้วก็หุ่นยนต์ไททันโล หุ่นยนต์อะไรอีกวะเนี่ย โอเค มา A B C อันนี้เราเกิด A ด้วยกัน เราจะใช้หุ่นยนต์ตัวไหนก่อนรู้ไหม ตัวนี้ก่อนเลย นี่ก็คือกบแก๊ตลิงเงากบแก๊ตลิง ที่ย่อของมันก็คือกบ กบมันจะกระโดดใช่ไหมล่ะ แล้วมันติดปืนแก๊ตลิง นี่คือ ยิงมัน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  โอเคถึงฉากบุกแล้ว ขับไปเลยเพื่อนเพื่อนเจอ เอฟ เค ดีเพื่อน ไป ซีซั่นนี้มันทำให้สวยขึ้นตรงที่ว่า กบแก๊ตลิงกระโดดปุ๊บจะมีแอปเปิลออกมา ยิงมันเลยยิงมันสัตว์กระสุนใส่ซึ่งแตก ปืนไฟฟ้าปืนไฟฟ้าปืนไฟฟ้า โอเค ปึ๊บ ยิงมัน เดี๋ยวเดี๋ยวตื้อดื้อดื้อดื้อ ข้อนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปตรงแม่น้ำว้าว คนข้อผิดพลาดได้ทุกคนอะ ใส่เลยใส่เลย เออ ยิงมั่วไปแล้วเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอเป้าหมายยิงใส่ยิงใส่ขนาด เออเอาเลยแตกไหม ยิงโดนทุกเม็ดชิว ใส่กระสุนไป ยิงยิงยิง เพื่ออึดจังมันหน่อย ยิงไปยิงสาดกระสุนแบบนี้ไปเลยยิงต่อหน้าไปเลย ยิงจนกว่ามันจะตาย เออ เราก็ต้องต่อไป ไม่ โอเค double kill ผมเก็บ double kill ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อ ผมจะเก็บ mega kill ได้หรือเปล่า ดูกัน เฮ้ย มีตัวมี barrier ขาเกิดความเสียหาย ขาคุณจะขาด ว้าว ว้าว ตอนนี้ปืนผมได้หายไปปืนหนึ่งแล้ว ผมยิงมันไม่ได้ เพื่อนบอกว่าให้เดินเข้าใน barrier แล้วมันอะทำให้คุณยิงมันได้ barrier แล้วเหรอ barrier พึ่งไม่ต้องหนีเลยค่ะคุณต้องเดินเข้าไปใน barrier ให้โร่ชิบมา มาคุณต้องเดินเข้าไปใน barrier ให้ได้ โอเคมันเป็นอย่างนั้น อุ้มทางนี้ทางนี้ผมมองเห็นมันแล้วเก็บปุ๊บหนึ่งตัวที่ไหนไม่มี barrier เนี่ยเราต้องเดินเข้าไปในมันนะครับซึ่งผมจะเล่นแบบเดียวนะครับเดี๋ยวแบตมันหมดไอ้เก็บหุ่นยนต์ตัวนั้นตายตายบอกเลยว่าตายแบบนี้ตายตายชึบเปิดโล่ตายเก็บแบบนี้เอ้ยเป้าไม่ล็อกครับเป้าไม่ล็อกชิบหายละเป้าไม่ล็อกโอ้โหมันใช้เป้าใช้ skill เป้าไม่ล็อกหรือเปล่าวะเอาอีกแล้วเดี๋ยวที่ว่าไม่ทันเป้าไม่ล็อกโอ้อย่างโกงเลยอ่ะเป้าไม่ล็อกยิงใส่มันยิงมันเลยยิงมันเลยเออยิงยิงยิงกระโดดยิงเออแตกแตกแตกบอกเลยว่าแตกแบบเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนลุมยิงอ่ะบอกเลยว่าแตกแตกชิวเปิดโล่ไว้บอกเลยว่าแตกอ่ะตัวไหนตัวไหนมันยิงตัวไหนวะเย็นใจเย็นเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วแล้วหนึ่งตัวอยู่ทางนู้นเดินเดินเดินเอาเดินช้าจังวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัวยิงเลยยิงติดเพื่อนมันติดบาเรียใช่ไหมมันไม่น่าจะติดบาเรียแตกเลยว่าแบบนี้แตกคือแตกอะครับนี่ชนะแล้วใช่ไหมอ้าวมันเกิดใหม่ว้าวตอนนี้มันเกิดใหม่แล้วอยู่ทางนั้นผมจะแตกไหมผมต้องเปิดปิดโล่ไปก่อนอะไรวะเนี่ยทำไมมันยิงไม่โดนเลยยิงมันยิงมันยิงมันผมใส่กับมันแล้วทึ่งแตกมันจะเกิดมาอีกไหมไม่เกิดหรอกชนะแล้วนะครับผมว่าชนะแล้วเนี่ยมันดูส่วนหน้าไม่ได้ด้วยนะโอเคครับ ตอนนี้ก็หกนาทีแล้ว ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้ ให้ผมมาเล่นเกมอะไรอีกก็กดไลค์ด้วย แล้วคอมเมนต์มาด้วยครับให้ผมมาเล่นเกมอะไร โอเค บาย